หลวงปู่หมุน องค์นี้สวยงามครับผม สวยงามคมชัด สวยจริงๆนะฮะ ที่ระลึกครบรอบ123 ปี ชาตกาล หลวงปู่หมุน จุตตสีโล วัดบานจาน พ.ศ. 2560 2560 ก็เป็นเหรียญที่ องค์หนึ่งที่ทำมาได้สวยงามครับผมเนี่ยฮะ ก็ทำมาได้สวยงามมาก เพื่อนๆคนไหน กดได้เลยครับผม นี่ครับ